สวัสดีครับกับผมนายพัชรพล สมศรีงามนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง Text Maker แล้วก็ Text Background แล้วก็ cprintf นะครับ Text Maker นะครับเป็นชุดคำสั่ง ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในการแสดงข้อมูลออกจากหน้าจอภาพนะครับ อยู่ใน Library นะครับ Text Maker ก็จะเป็นตัวกำหนดสีของข้อความนะครับ ที่เรากำหนดว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ ส่วน textbackground นะครับ textbackground เป็นคำสั่งที่ใช้ในการกำหนดสีตัวอักษรในในการแสดงผลข้อมูลออกจากภาพหน้าจอนะครับ อยู่ใน Library นะครับ textbackground ก็จะเป็นสีสีตัวอักษรแต่ว่าจะอยู่จะอยู่ด้านหลังนะครับ Text Backer ก็จะเป็นสีเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นสีตัวอักษร Text Backer ก็เป็นสีของพื้นหลังของตัวอักษรนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราจะใช้กำหนดสีเราต้องอย่าลืมใส่ cprintf ตลอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดคำสั่งนะครับ วันนี้ผมก็มาสอนเพียงเท่านี้ครับก็ผมขอขอบคุณครับ